สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอดในเกม asura online กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับน้าจะมานำเสนออาชีพพระนะครับ ที่หลังจากมีการปรับ balance นะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ แต่ก่อนที่จะมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวนะโชว์ skill play นะครับที่น้าใช้ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำ quest เจ้าตัว ผีผีตาโขนก่อนนะครับ นะ แสงแห่งเทพฟืบ ก็กำจัด ผีตาโขนขมังเวทยี่สิบเก้าตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกำจัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะจะ ให้ดูว่า นาอัพอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่พระเนี่ยนะครับอาชีพพระแคริตเนี่ยนะครับ ได้ทำการ ปรับ balance นะครับทำให้การเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นลำบากเลยนะครับนะ จากเมื่อก่อนพระ โอ พี อยู่ดีๆนะครับ ก็ กลายเป็นแทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะครับนะช่วงนี้เนาะ แต่ถ้าใครมีใจรักนะครับ ยังเล่นยังชอบอาชีพพระอยู่นะครับ ก็ ลองดูแนวทางการอัพ skill ของน้านะครับนะเพื่อนำไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับนะอันไหนดีก็ปรับใช้นะครับนะปรับตามได้เลยนะครับ แต่ว่าอันไหนเนี่ยถ้ายังดูแล้วไม่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ ก็ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นได้นะครับนะ ประกาศสิทธิ์แห่งเทวะ เออ ลงประกาศสิทธิ์แห่งเทวะนะครับ เอาไม่ติดอีก ต้องดวงแสงปีศาจใส่ตัวเองแล้วนะครับ เอ็ม พี เนี่ยจะหมดไวมากเลยนะครับนะหลังจากที่ ปรับ balance มาใหม่นะครับนะ เอ็ม พี ของพระเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีไอ้ skill ดวงแสงปีศาจเนี่ยนะครับซึ่งเป็น skill ซี สาม เนี่ยนะครับช่วย ในการ regen เอ็ม พี นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะหมดไวมากเลย เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย ชืบ ต้องใช้ดวงแสงปีศาจนะครับในการ regen เลือด ประกาศสิทธิ์แห่งเทวะอ่า ลำแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ ลูกศรเวทนะครับ แสงแห่งเทพ ฟืบ อ่าน่าจะครบแล้วหรือเปล่าเอ๊ะทำไมยังมี นักบุญปีศาจอยู่ เดี๋ยวเราก็จัดไปก่อนนะครับ นักบุญปีศาจ โอ้โหโดนตีก็หลุด หยุดไล่เลย ไม่เหมือนอาชีพวิสารนะครับที่มี เกาะเวทนะครับ พระเนี่ยถ้าโดนตีก็ หยุดไล่ทันทีนะครับ อ่ะครบแล้วนะครับ ก็ รับรางวัลนะครับภารกิจคำร้องไปก่อนนะครับ อันหนึ่งนะ ก็หลังจากที่ดู skill play นะครับที่น้าได้แสดงให้ดูไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าน้าเนี่ยอัพค่า status นะครับแล้วก็ skill อะไรบ้างนะครับแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่นะครับที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะ มาเริ่มต้นที่ ค่า status ก่อนนะครับนะค่า status ที่น้าใช้นะครับก็จะมีนะครับ วิทเนี่ยนะอัพที่ห้าสิบนะครับ Dex นะครับเก้าสิบเก้า เอ จี ไอ เก้าสิบเก้านะครับ Int นะครับเก้าสิบเก้าแล้วก็ Luck เนี่ยห้าสิบหกนะครับ นะแล้วก็มาดูค่าพลังพื้นฐานนะครับถาวรนะครับ เอช พี นะครับตอนนี้เนี่ย จากการใส่อุปกรณ์นะครับก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ เอ็ม พี อยู่ที่ เก้าพัน นะครับ แล้วก็ มาดูที่ค่าแม่นยำหลักนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบสองนะครับ พลังเวทนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับนะรบหลีก หนึ่งพันสามร้อย นะครับอัตราโปรเชสแหลกนะครับ สามสิบสี่จุดแปด นะครับ ความแรงโปรเชสนะครับ สาม ร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าทนทานนะครับ เกาะนะครับทนกายภาพเนี่ยก็ห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะครับค่าเกาะอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทนเวทนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับแล้วค่าเกาะ ทนเวทเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมามาดูที่อุปกรณ์สวมใส่นะครับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับนะ อ่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ไม้เท้าคาเมรอตนะครับนะนะบวกโชคชะตานะครับบวกสิบไว้นะครับ ไม้เท้าคาเมรอตเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ skill ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยลูกศร เวทนะครับนะลูกศรเวทนะครับ จะไปเพิ่มจำนวนของลูกศรเวทเพิ่มขึ้นนะครับ นะจะอยู่ในระดับบวกหนึ่งนะครับนะ อันนี้ของลูกศรเวทนะครับ เสื้อที่ใส่นะครับก็จะเป็นเสื้อคลุมนักบวชแห่งความโลภ นะครับก็คือเสื้อเกาะดินนั่นเองนะครับนะ รองเท้าที่ใส่นะครับจะเป็นรองเท้านักซิ่งนะครับแห่งความว่องไวนะครับนะนะบวกแค่ห้าเองนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นเลเวลเก้าสิบนะครับใส่ได้ทุกอาชีพนะ ผ้าคลุมที่น้าใส่นะครับก็คือผ้าคลุมขนนกแห่งสวงสวรรค์นะครับนะนะบวกพลังชีวิตบวกห้าไว้นะครับเลเวลที่ใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นเลเวลเก้าสิบห้านะครับอาชีพที่ใช้ได้เนี่ยก็สามารถใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ หมวกที่ใช้นะครับนะจะใส่รัดเก้านะครับ บวกว่องไวไว้บวกห้านะครับนะจะ ใส่ได้เลเวลแปดสิบห้านะครับแล้วก็อาชีพที่ใช้ได้เนี่ยนะครับก็สามารถใส่ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ หน้ากากที่น้าใส่นะครับก็คือหน้ากากวิญญาณแค้นนะครับก็บวกห้าความแม่นยำไว้นะครับนะดีเบียบแห่งการมองนะครับบวกห้าไว้นะครับ อาชีพที่ใส่ได้ก็สามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับแล้วก็เลเวลที่ใส่ได้เนี่ยก็คือเลเวลหกสิบห้าขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับเครื่องประดับเนี่ยที่น้าใส่ก็จะเป็นตะกรุดอาคมนะครับน้าก็บวกห้าพลังชีวิตไว้นะครับเลเวลที่ใส่ได้นะครับก็คือเลเวลเจ็ดสิบนะครับ สามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับเหมือนกันนะครับนะสังเกตนะครับอาชีพพระที่น้าใส่อุปกรณ์เนี่ยนะครับอุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู skill นะครับว่าน้าอัพอะไรบ้างนะครับนะมาดูที่ skill class หนึ่งก่อนนะครับ skill class หนึ่งเนี่ย เนื่องจากน้าจะเล่นพระที่เป็นพระสายผสมนะครับก็ไม่ได้เน้นไปทางโจมตี ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ได้เน้น support ทั้งหมดนะครับจะอยู่กลางๆนะครับนะจะเป็นสายผสมนะครับ skill แรกนะครับที่น้าอัพเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ลูกศรเวทนะครับระดับสิบนะครับน้าอัพสิบไปเลยนะครับนะ ถัดมานะครับก็จะเป็น skill ตัวนี้นะครับขุมพลังเวทระดับแปดนะครับ อ่าน้าอัพที่ระดับแปดเท่านั้นนะครับก็คือเพิ่ม เอ็ม พี Max นะครับสี่ร้อยหน่วยนะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับแปดหน่วยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้นะครับศรัทธานะครับ นะอัพไว้แค่ ระดับสองเท่านั้นนะครับนะศรัทธานะครับ แล้วก็มาอัพ skill ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ลำแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับนะอัพที่ระดับห้านะครับ ก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทแสงนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้นะครับ buff แม่นยำนะครับเอ่อนะอัพเต็มเลยนะครับ ระดับห้านะครับ ก็จะเพิ่มในเรื่องของอ่าเพิ่มแม่นยำนะครับห้าสิบหน่วยนะครับ แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา เก้า นาทีนะครับ ถัดมาจะเป็น skill ตัวนี้นะครับ buff พละกำลังนะครับ ก็จะอัพเป็นระดับห้าเหมือนกันนะครับนะก็เพิ่มอัตราโจมตีต่ำสุดและสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา เก้า นาทีนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill buff ตัวนี้นะครับ buff หลบหลีกนะครับ ก็อัพที่ระดับห้าเหมือนกันนะครับนะ ก็จะเพิ่มหลบหลีก ห้าสิบ หน่วยนะครับ และอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา เก้า นาทีนะครับ skill class หนึ่งนะครับ ก็จะมีเท่านี้เองนะครับ จะมีสอง skill นะครับที่เป็น skill อ่าไว้โจมตีนะครับ ก็คือลูกศรเวทนะครับ ลูกศรเวทเจ้าตัวนี้นะครับ กับลำแสงศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับนะก็จะจบนะครับ หมดเหรียญนะสำหรับ skill class หนึ่งนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill class สองนะครับของอาชีพพระนะครับนะ หรือว่า cleric นั่นเองนะครับนะ ก็เนื่องจากนะเล่นสายผสมนะครับนะ skill ตัวแรกที่นะจะอัพนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ความรู้เรื่อง buff นะครับนะอัพที่ระดับห้านะครับ ตัวนี้เป็น skill passive นะครับ ก็คือจะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอของทักษะความสามารถ buff แม่นยำนะครับ buff พละกำลังแล้วก็ buff หลบหลีกนะครับนะ แล้วก็มาอัพตัวนี้นะครับ อ้อมกอดแห่งรูซิสนะครับ ก็จะเพิ่มความต้านทานนะครับ ที่ระดับห้าเนี่ยเพิ่มความต้านทาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อระดับ ของทักษะ buff แม่นยำ buff พละกำลัง แล้วก็ buff หลบหลีกรวมกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้นะครับ บทเพลงสรรเสริญเทวะนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ buff ทั้งปาร์ตี้นะครับ ก็คือใช้ความสามารถของทักษะ buff แม่นยำพละกำลังแล้วก็หลบหลีกนะครับ ให้กับปาร์ตี้ในรัศมี สามสิบสองคูณสามสิบสอง ช่องนะครับ skill ช่วยเหลือนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ นะจะมาอัพ skill ตัวนี้นะครับ ศรัทธาแรงกล้านะครับนะอัพแค่ระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม เอช พี เอ็ม พี นะครับ และจะลดโจมตีเวทสายธรรมชาตินะครับ ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็อัพแค่บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับฟื้นฟูพลังเวทนะครับ ก็จะ เพิ่มนะครับ buff ให้กับ ผู้ที่เป็นเป้าหมายของเรานะครับ แล้วก็จะฟื้นฟู เอ็ม พี ให้นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังกายนะครับ ก็จะฟื้นฟูในเรื่องของ เอช พี นะครับนะ buff ใส่เป้าหมายเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นฟื้นฟูขั้นสูงนะครับ ฟื้นฟูขั้นสูงเนี่ยนะครับก็จะ ฟื้น เอช พี นะครับให้เปิดกับเป้าหมายเหมือนกันนะครับนะที่ระดับห้าเนี่ยจะ เพิ่ม เอช พี นะครับ เจ็ดร้อย สูงสุด แปดเปอร์เซ็นต์ เอช พี Max นะครับ ของเป้าหมายนะครับและอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีมีพลังโจมตีเวท สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ ทักษะฟื้นฟูขั้นสูงเนี่ยนะครับเนื่องจากจะ นอกจากจะฟื้นเลือดนะครับให้กับเป้าหมายนะครับที่เป็นพวกเดียวกันนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้เป็น skill โจมตีนะครับพวกผีหรือว่าผีดิบได้นะครับนะก็จะมีพลังโจมตีเวทเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ถัดมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้นะครับโอนถ่ายพลังเวทนะครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นการโอนถ่ายพลังเวท เอ็ม พี นะครับนะให้กับเป้าหมายที่เป็นฝ่ายเดียวกันนะครับนะ ก็เป็นแบบเดี่ยวนะครับจริงๆตัวนี้นะใช้อัพเป็นแค่ทางผ่านนะครับเนื่องจากว่าต้องอัพถึงระดับห้านะครับเพื่อที่จะมาเปิด skill ตัวนี้นะครับ พรแห่งรูซิสนะครับก็คือทักษะในการชุบชีวิตนะครับนั่นเอง นะแล้วก็มาอัพตัวนี้นะครับมหาพรแห่งรูซิสนะครับก็เป็นทักษะในการชุบชีวิตนะครับแต่ว่าสามารถชุบชีวิตได้เป็นหมู่นะครับเป็นปาร์ตี้เลยนะครับนะรัศมีก็คือสามสิบสองคูณสามสิบสองช่องนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้นะครับนะขุมพลังเทวะนะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นสายสำหรับโจมตีนะครับนะนะอัพแค่ระดับสองนะครับก็คือความสามารถติดตัวนะครับเพิ่มพลังโจมตีของเวทแสงเนี่ย นะครับที่ระดับสองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าอัพถึงระดับห้าเนี่ยก็จะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะแต่นะอัพแค่ระดับสองนะครับ แล้วก็ นะมาอัพตัวนี้นะครับนี่ นะครับรำแสงเทวะนะครับนะอัพแค่ระดับสามนะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยเวทธาตุแสงนะครับ ใส่เป้าหมายนะครับ แสดงผลกับ จำนวนศัตรูเนี่ยสามเป้าหมายนะครับโดยเริ่มจากศัตรูตัวที่เลือกนะครับแล้วชิ่งไปยังเป้าหมายอื่นๆรอบๆพื้นที่ในรัศมีสิบสองคูณสิบสองช่องนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น skill ตัวนี้นะครับ ประกาศสิทธิ์แห่งเทวะนะครับนะก็จะโจมตี เป้าหมายนะครับในรัศมีสิบสองคูณสิบสองช่องนะครับ เป็นเวทที่วางลงบนพื้นนะครับแล้วก็แสดงผลทั้งหมดแปดครั้งด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับน้าไม่ได้อัพไว้จริงๆแต่จริงๆก็อยากจะอัพอยู่นะครับแล้วก็คือสุริยะสัตแสงนะครับก็จะโจมตีด้วยเวทธาตุแสงนะครับบนพื้นนะครับที่ แสดงกับศัตรูจำนวนหนึ่งเป้าหมายนะครับบนพื้นสิบสองคูณสิบสองนะครับรอบผู้ใช้นะครับ ก็สามารถโจมตีได้สี่ครั้งนะครับตัวนี้นะไม่ได้อัพนะครับจริงๆก็อยากจะใช้นะครับนะถ้าใครอยากจะเล่นสายโจมตีเนี่ยนะครับ skill นี้ก็ควรจะอัพไว้นะครับนะ ก็ มาดูนะครับ skill พิเศษนะครับ skill พิเศษเนี่ยนะครับน่าจะใช้ตัวนี้นะครับก็คือทวนกระแสนะครับที่ระดับสิบนะครับเมื่อก่อนทวนกระแสเนี่ยเป็น skill ที่ จัดว่า โอ พี เลยนะครับของพระนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถูกปรับ nerf ความสามารถลงนะครับตอนนี้มันจะเหลือแค่ แสดงผลนะครับกับศัตรู นะครับเป้าหมายที่อยู่บนพื้นรัศมีสิบคูณสิบช่องนะครับรอบตัวผู้ใช้นะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ skill ตัวนี้นะครับดวงแสงปีศาจนะครับก็ นะใช้เพื่อนะครับเพิ่มเกราะเวท ทนทานเวทฟื้นฟู เอช พี เอ็ม พี นะครับให้ผู้ใช้นะครับนะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยตัวนี้ skill สองตัวนี้นะครับทั้ง ทวนกระแสแล้วก็ ดวงแสงปีศาจเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับปัจจุบันเนี่ย เวลาใช้เนี่ย จะต้องแยกจากกันนะครับแยกจากกันหมายความว่าถ้าใช้ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะหายไปจะใช้ไม่ได้นะครับนะ ก็คือจะติด delay นั่นเองนะครับ นะก็คือไม่สามารถที่จะใช้พร้อมกันได้นะครับ คราวนี้มาดู skill ฝึกฝนนะครับหรือว่า skill ซี สาม นะครับที่นาใช้นะครับก็คือเวทรูปแบบใหม่นะครับตัวนี้เนี่ย ก็คือนาอัพไว้ที่ระดับสิบนะครับมันก็จะเพิ่มในเรื่องของ skill ตัวนี้นะครับนี่ เพิ่มพลังของ skill ประกาศสิทธิ์เทวะนะครับแล้วก็ได้ skill ทวนกระแสนะครับมานะครับแล้วก็ได้ skill ดวงแสงปีศาจมานะครับนะในการที่ เราต้อง เรียนทักษะ ซี สาม นะครับให้เต็มนะครับที่ระดับสิบ นะแล้วก็ skill ตัวนี้นะครับ เสาวิญญาณนะครับนะเรียนรู้เพิ่งได้แค่ระดับเก้านะครับนะก็คือแสดงผลนะครับกับ ศัตรูในระยะแปดคูณแปดช่องนะครับนะเป็น skill ที่ลงพื้นนะครับ แล้วก็ แสงแห่งเทพนะครับตอนนี้นาว่า skill ตัวนี้นะครับถ้าอัพที่ระดับสิบเนี่ยจะค่อนข้างดีมากเลยนะครับก็คือแสดงผลกับเป้าหมายนะครับในรัศมี นะครับรอบตัวผู้ใช้เนี่ยยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดช่องนะครับแล้วก็ ยังสามารถที่จะผลักเป้าหมายนะครับออกไปได้ด้วยนะครับ นะเป้าหมายได้รับความเสียหายเนี่ยค่อนข้างที่จะ damage นะครับ สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ระดับแปดนะครับ นะก็ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ มี delay นะครับอยู่ที่ อ่าน่าจะสิบวินะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับนะณตอนที่ปรับ balance นะครับของอาชีพพระมานะครับ สีชุดที่ใช้นะครับนะจะใช้ สีชุดนะครับเปลี่ยนเป็นเซนชายนะครับเซนชายในจะช่วยในเรื่องของ การเพิ่มหลบหลีกนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนะ อ่าทั้งหมดก็จะเป็น skill ของพระนะครับที่นาใช้นะครับคือพระตอนนี้นะครับเอ่อบอกตรงๆเลยนะครับว่าโดน nerf ไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับแทบที่จะอ่าเล่นไม่ได้เลยนะครับนะเล่นลำบากเลยแล้วกันแล้วกันนะครับนะถ้าไม่มีอุปกรณ์สวมใส่ที่ดีพอนะครับหรือว่า ถ้าใจไม่รักจริงๆเนี่ยนะครับนะตอนนี้พระ ถือว่าง่อยไปเลยนะครับเนาะแต่ถ้าใครอยากจะอ่ารักที่จะเล่นอาชีพพระอยู่นะครับก็ลองดู ทักษะการใช้ skill ของน้านะครับนะเป็นตัวอย่างนะครับว่าน้าใช้น้าอัพอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนประยุกต์นะครับให้เป็นของตัวเองนะครับนะหรือว่าอาจจะประยุกต์แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ดีกว่าน้านะครับเพิ่มเติมเพราะว่าอุปกรณ์สวมใส่นะครับของน้าเนี่ยก็เท่าที่หาได้นะครับนะบางท่านเนี่ยที่เล่นเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์สวมใส่ที่ดีกว่านะครับก็สามารถที่จะอ่า play เกมเนี่ยได้ดีกว่าน้านะครับ ก็สุดท้ายนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจในอาชีพพระในเกมอสุรานะครับที่ยังไม่มีแนวทางนะครับหรือว่าเอ๊ะตอนนี้นะครับการอัปเดตของพระเนี่ยไปถึงขั้นไหนระดับไหนนะครับนะก็ดู การเล่นนะครับหรือวิธีการอัพทักษะอัพ skill นะครับอัพค่า status เนี่ยของน้าไว้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับผู้เล่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้าก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับถ้ารักกันนะครับ ช่วยสนับสนุนก็ กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อ มาเพิ่มพลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปนะครับนะก็ทุกการกดไลค์นะครับทุกการคอมเมนต์นะครับก็จะเป็นกำลังใจแรงใจนะครับให้น้าเนี่ยนะครับได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมอสุราต่อไปอีกนะครับเนาะ แล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย